เพื่อนบีที่เรียนมหาลัยด้วยกันนะคะเขาสั่งฮาร์ทเนี่ยไปให้คุณพ่อเขาทาน
ค่ะ
คุณพ่ออายุตอนนั้นเก้าสิบสี่
อืม
พ่อเนี่ยหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ
อืม
มีปัญหาเรื่องหัวใจ
อืม
บีบอกอ่ะแล้วไปหาหมอแล้วเหรอเขาบอกโอ้ยพี่ชายเป็นหมอ
อืม
เขามาหาทุกอาทิตย์แหละ
ค่ะ
อ่าเขาจะมาคอยตรวจพ่ออ่าว่าหัวใจว่าอะไรสุขภาพเป็นยังไงบ้างโดยรวมให้พ่ออยากจะให้พ่อเนี่ยบำรุงเรื่องหัวใจด้วยเพราะว่าเริ่มมีหัวใจเต้นผิดปกติใช่ไหมคะอันนี้ก็สั่งไปสั่งไปปรากฏว่าเขายังไม่ให้พ่อทานเลยนะ
อืม อืม อืม
พี่ชายที่เป็นหมอ จะต้องทานก่อนคือทดลองกับตัวเองก่อน
อืมทดลองก่อนลองก่อนอืม
ใช่ทดลองกับตัวเองก่อนว่าดีหรือเปล่า
อืม
รู้สึกกินแล้วรู้สึกเป็นยังไงจะได้ให้พ่อทานแล้วปรากฏว่าพออีกเดือนนึงเขาก็สั่งเขาบอกคราวนี้พ่อได้ทานแล้วเพราะว่าพี่ชายทานแล้วดี
ค่ะ อืม อืม
อ่ะพี่ชายที่เป็นหมอนะอันนั้นบีทำคลิปไปเมื่อปีหนึ่งแปดนะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วพ่อเขาก็ทานเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเขาก็สั่งมาเรื่อยปีกว่า
ค่ะ
ปีครึ่งได้ พ่อเขาก็เก้าสิบห้ากว่าเก้าสิบหกเนาะ
ค่ะ
ก็คือพ่อตอนหลังเนี่ยไม่ทานข้าวไม่ทานอะไรแล้วอะ
อืม
คืออายุเยอะแล้วไงคือโรคชราเนาะ
อืม ค่ะ
คือเขาก็ไม่อยากจะทานอะไรแล้วอะ แต่เขาทานฮาร์ทอยู่ทุกวันบอกเป็นอย่างเดียวที่ทานได้
ฮะ อ๋อ อืม
อืมเขาก็ยังให้ทานอยู่จน นาทีสุดท้ายอืมในที่สุดพ่อก็เสียนะคะแต่ว่าคือ
อืม อืม
คือเราก็เขาก็ได้ดูแลพ่ออย่างดีอ่ะ
อืม
พี่ชายที่เป็นหมอเนี่ยก็ดูแลอย่างดีแล้วใช่ไหมคะแล้วตอนหลังก็ทานอะไรไม่ได้ทานได้แต่ฮาร์ทอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดพ่อก็หลับไปสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ เพื่อนก็ยังสั่งทุกเดือนนะ
ค่ะ
บีก็ถามอ้าว คุณประจวบไม่อยู่แล้ว
อ่า
เออให้ส่งที่ใครเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าก็ส่งมาที่เดิมนั่นแหละพี่ชายที่เป็นหมออ่ะ
ค่ะ ทาน
ทาน
เออทานบำรุงหัวใจปกติอืม
อ่า ใช่ ใช่พี่ชายที่เป็นหมอของเพื่อนเนี่ยค่ะก็ยังสั่งก็ยังทานฮาร์ทอยู่จนทุกวันนี้
ไม่ธรรมดานะคะคุณหมอทานเนาะอืม
ไม่ธรรมดา ใช่ มีสารที่สกัดธรรมชาติบำรุงหัวใจตั้งเจ็ดชนิดนะคะอันนี้มีเยอะมากซึ่งปกติในร้านขายยาเนี่ยมันจะมีเป็นแต่ละตัวเนาะ
ค่ะใช่เจ็ดชนิดอืม ใช่เราต้องมาหลายๆตัวรวมกัน
ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยซองเดียวเนี่ยครบเลย
อ่าใช่ ครบจบเลย
ดูแลหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสุดยอดค่ะ
Gel Plus Heart นวัตกรรม Suspension Gel Technology เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ด ห้า เท่า อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ อาทิเช่น เทอรีน โคคิวเทน โพลีโคซานอล และ oyster mushroom มีส่วนช่วยในการดูแลสมดุลของระบบหัวใจและหลอดเลือด ดูแลหัวใจคนอื่น อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง เพราะหัวใจของทุกคนสำคัญ การดูแลหัวใจของกันและกัน จึงเป็นเรื่องของเรา
สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมันเพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญนั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจล มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ